สวัสดีครับ ผม Takoda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม Eien no filena filena ผู้เป็นนิรันดร์ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และ Eien no filena filena ผู้เป็นนิรันดร์นี่เป็นเกมของเครื่องซูเปอร์แต่ผมได้เอามาลงในมือถือและถ้าใครอยากเล่นอย่างไรก็ลองเข้าไปดูที่ YouTube แล้วก็พิมพ์ว่า Takoda ข้างในมันจะมีคลิปนะครับ แล้วถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูได้ข้างล่างนะ เพราะว่าผมเป็นคนพิการนะครับ แล้วตอนนี้เป็นตอนที่ สิบสอง ตอนที่ สิบเอ็ด ตอนก่อนหน้านี้ ผมลืมพูดไป นะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค เราจะไปกันต่อออกมาจาก อ่า จากบ้าน หลัง อืม วิ่งหนีได้ก็วิ่ง เพราะเราจะไม่สู้เพราะเลเวลเราอ่ะ มันแปด แปดสิบห้าน่ะ เนี่ยเราออกมาจากตรงนี้ใช่ไหมก็เดินออกไป ผมขอกด speed หน่อยนะ เดินลงมา นี่เราจะ อ่า ไอ้ กำแพงเหมือนแบบยังไง ด่านนะเหมือนด่าน ด่าน ด่าน เราต้องปลอมตัว แล้วคือเรา จะวิ่งไปข้างบนก่อนแล้วเก็บของให้หมดเลยไหมอะไรไหม คือจริงๆแล้ว เราจะ เก็บของให้หมดเลยก็ได้ หรือว่าจะเข้าไปนอนก่อนก็ได้ แล้วค่อยออกมา เพราะยังไงผมว่ามัน จะออกมามันก็ ขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ ไม่เอาอ่ะ ผมนอนเลยพอออกไปปุ๊บมันจะได้ เจอศัตรูเลย จะลืมดาบไม่ได้ ที่โดนทีเราเป็นโม เรียบร้อย โอเค เราก็จะไม่สู้มอนนะ เหมือนเดิม เดินเหมือนเดิม เดินหนี วิ่งไป วิ่งไป ชั้นสอง เราต้องเก็บ ทุกกล่องนะ เพราะเพราะอะไร เพราะผมกลัว กลัว กลัวว่ามันจะมีอะไรสักอย่างหนึ่ง คือจริงๆอ่ะ ผมว่าถ้าเล่นรีบๆก็ไม่ต้องเก็บก็ได้ แต่ผมจะเก็บให้หมดแหละ ตัวที่เกาะสีทองอ่ะ มันจะเก่ง เก่งที่สุดนะ แต่พวกนี้มันก็ไม่คลานามือกันหรอก ต่อไปชั้นสาม เดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปสู้กับบอสนะครับ แล้วคือผมได้บอกหรือยัง เดี๋ยวตอนเล่นไปอย่างนี้ก็พูดเลยก็ได้ ก็คือมันจะนี่นะ ถ้าเราสู้แล้วตียืนป้องกันอย่างเดียวอ่ะ มันจะทำให้ หน้าจอเราอ่ะ มันจะค้างนะครับ เพราะเราเลเวลน่าจะ ประมาณแปดสิบมั้งมันถึงค้างอ่ะ เล่นถ้า ใครเล่นแล้วกลัวอะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณสักเจ็ดสิบห้านะ แต่ถ้าเล่นโดยมือถือนะครับ แต่ถ้าไม่เล่นมือถือก็คงจะแบบเวลนาน จอกจอก สี่สิบ เรียบร้อย คือ การเล่นของผมเนี่ย ของเราก็ไม่ ไม่ดีเท่าอ่า พวกต่างชาติเล่นนะ บางทีเขาอาจจะมีเก็บของอะไรมานะ แต่ผมไม่รู้นะ เดี๋ยวเราเข้า ห้องนี้มาก่อนที่จะ เข้าไปลุยขอเติมพลัง เติมไปก่อน จริงๆไม่เติมก็ได้นะ แต่อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ ระเบิดพลังเหรอ เอาอันนี้กันไม่รู้ว่าของผมเวลา เล่นไปอย่างเงี้ยผมก็ เดาๆสุ่มเอา อือหือ ก็ตาย เรียบร้อย ปลอมตัวใช่หรือเปล่า น่าจะ เดี๋ยวเราก็ เดินลงทางขวานะ ไม่มีศัตรูแล้วเดินสบาย เดินสิเดินสิ อะไรกันเนี่ย เพราะเมื่อกี้นี้เห็นภาษาอังกฤษวับๆแต่เราก็ไม่ไม่เปลี่ยนหรอกนะ เปลี่ยนเพจเพจ นี่แต่เราก็เดินออกมาข้างล่างนะ เห็นว่าจะผ่านมาได้ แล้วก็ ไปด้านไหนวะ ด้านด้านขวาด้านนี้ด้านนี้ แล้วเราก็จะไปที่ หมู่บ้านที่มันมีแบบ อ่า ปราสาทเราอ่ะ มันมันโผล่มาจากน้ำอ่ะ นี่ไม่มีใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวดู คือตัวเราอ่ะมันเป็นอ่า เหมือนแบบยังไงเป็นเหมือน เจ้าของปราสาทอ่ะ ไอเป็นเผ่าพันธุ์ธาตุอ่าอะไรอะ เรียกไม่ถูกอ่ะ เออมันเป็นเหมือนแบบ เมืองเมืองเนี้ยเป็นเป็นเมืองของเรามาก่อนไง ตั้งแต่ตอนเรายังเด็กๆคือ ฟื้นขึ้นมาแล้ว เฮ้ย แล้วถ้าเรา อ่า คุย เราก็ จะเข้าปราสาทเข้าไม่ได้นะครับ เราต้องกลับไปที่บ้านที่เราออกมาเมื่อกี้เนี้ย ตอนแรกที่อ่า เริ่มมา ไอในคลิปเนี้ยตอนแรกอะ เริ่มเกมอะครับ เนี่ยเห็นป่ะเนี่ยผมเดินไปกดแล้วเนี่ย ไม่ได้นะครับ แล้วเราก็เดินไปคุยกับลุงก่อน โอเค แล้วตอนนี้เราต้องกลับไป ทางด้านซ้ายไปไปตามเหมือนเดิมอ่ะ เดี๋ยวดูเอาละกัน เพราะยังไงมันก็ต้องเล่นผ่านไป ตามที่ เขาบอกนะ โอเค ดูเวลาเมื่อกี้นี้ เพิ่งสิบหกนาทีนะครับ นี่เราก็ วิ่งมาด้านนี้ ทีนี้วิ่งผ่าน ข้างหน้าไม่ต้องไป ผ่านเนื้อเรื่องอะไรไง เราก็ออกมาด้านนี้ นี่ครับบ้านนี้นะ เราขึ้นไป จะจะยังไงต้องเข้าไปคุยกับคนแก่นะ แต่ทีนี้เราก็จะเดิน กลับไปอีกทีหนึ่งนะครับ วนไปวนมา เออ วิ่งนอกนอกฉากที่เข้าฉากอ่า ฉากเดินเนี่ย มันจะกด บี ไม่ได้นะ มันไม่วิ่งให้นะ แต่ผมก็มีวิธีของผมนะ ว่าเออถ้ามันเดินไม่ได้ เราก็จะกดสปีดก็ได้นะ โอเค เราก็มาถึงแล้ว เห็นป่ะ เดินกลับไปกลับมานะครับ แต่เปิดคนละฝั่งหรือเปล่า เลียนแบบเลียนแบบ นั่งทำความเคารพ เดี๋ยวจะเข้าแล้ว โอเค เดินไปตรงกลาง ไปเอาหิน หินหรืออะไรก็ไม่รู้นะ ลองเดินขึ้นบันไดซ้ายขวาด้วยสิ เห็นป่ะ จริงๆมันไม่มีอะไรนะ ยังปล่อยไว้ก่อน คือมันเดินขึ้นมาเนี่ย มันก็เสียเวลาไง ด้านซ้าย ประตูมันปิดไว้นะ เนี่ย เปิดไม่ได้นะครับ แต่ด้านขวานี่มีขีบ มีหีบ คือของพวกเนี้ย มันไม่ต้องเก็บมาก็ได้นะ แต่ผมอะเผื่อเก็บมาไว้เยอะๆ แล้วมันแบบยังไง บางอย่างมัน มีอะไรหรือเปล่า ผมก็เลยต้องเก็บนะ แต่จริงๆแล้วของควรจะเก็บแหละ แล้วเราก็ ทีนี้เราจะออกไป เราก็ขึ้นไปบน ประภาคาร ประภาคาร น่าจะใช่นะ จะไปดู แล้วถ้าเราอยากจะนอน นอนตรงไหน ก็ เดี๋ยวมันจะมีที่นอนให้นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดู เพราะตัวหมาเราโดนโจมตีไปเยอะ เดี๋ยวต้องอ่านตรงนี้ก่อนนะ โอเค แล้วก็เดินมาด้านซ้ายนะ แล้วก็ลงไป นี่ แล้วก็เดินมาตรงนี้ เห็นป่ะ เขาจะถามว่าเราจะพักผ่อนมา เราก็นอนไปก่อน เพราะว่า หมาเรามันเลือดมันโดนโจมตีเยอะนะครับ นี่ แต่ตอนนี้เต็มแล้ว แล้วเราก็ขึ้นลิฟต์ไป แล้วก็วิ่งมาตรงนี้ คุยก่อน โอเค แล้วก็วิ่งขึ้นไป แล้วก็เอาลูกแก้วไปใส่ จบ โอเค แล้วเราก็ลงลิฟต์ไปเลย ไวกว่า แล้วทีนี้เราก็จะไปขึ้นเรือที่เมืองที่โผล่มาจากน้ำอ่ะ แต่เราไม่ได้ไปที่เมืองนะ เราจะไปที่ไหนด้านขวา เข้าไปที่บ้าน ที่บ้านนี้ก็มีนอนได้นะ เดี๋ยวต้องคุยอีกทีนะครับนี่ ตัวหนังสือชื่อมันจะจะเปลี่ยนนะ อันนี้หมดแล้ว เนี่ยถ้าเดินมาตรงนี้ตกลงนอน เห็นป่ะ แล้วเราก็วิ่งไปด้านขวานะ เราไปขึ้นเรือ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ